มาลำล่องปลงสังขาร แล้วก็เป็น
บ่ได้เห็นเลย
ถือว่าเป็นการไว้อาลัย ถวายความอาลัยแก่หลวงปู่ของเฮา ดิฉันจงอางครางซอดแจ้ง สิขออนุญาตลำก่อน เพราะว่าลูกๆกำลังแต่งโตอยู่ ก็จะเสร็จแล้ว พอดีดิฉันลำแล้วก็จะได้เบิ่งลูกๆฟ้อนหน้าไฟ ถวายความอาลัยแก่หลวงปู่ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในวัดในวา พระเถรานุเถระ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขอถวายกลอนลำอาลัยปลงสังขารแด่หลวงปู่จันทา สิริจันโทของเฮานะคะ เชิญรับฟังค่ะ โอ้ยละนอ ละนอ แล้วชีวิตคนเฮานี้บ่มีวันสิยังอยู่
เอาไปใส่ให้จักหน่อยได้เฮ็ดวิดีโอ บ่เห็นหน้า
คือใบไม้ดอกล้นคู
อย่าเอาไปใส่ เราไปส่งไทยแล้ว
บ่ลมมาคู่ตัดสั่งไว้ให้เฮาได้ แม่นละหำฮอนให้เฮาได้ แม่นละหำฮอน พึงสังวรเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย ละน้อง แล้วสังขารคนเฮานี้บ่มีวันตั้งเที่ยง มันเอ็นเอียงเอียงคอยคอยเรื่อย ดอกเปลี่ยนผัน เกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา องค์สัมมาตถาคตเทศนาสอนสี ธรรมพระองค์เฮานี้เป็นของดีมั่นเที่ยง บัญญัติเพียงให้หลุดพ้น บ่วนฝืนแล้วตื่นมา สัตว์อยู่ในโลกหล้าบ่มีอยู่อมตะ บ่ตายซ้ากะตายเร็ว ดังกันเหมิดเกลี้ยง เกิดมาเพียงให้ชมชื่น ทุกวันคืนเช้า
จ้า
ค่ำ โอ้